ซาสวยโสดลูกแปด
ได้
โตเกียวยังนี่ ครับผมสวัสดีครับ พบกับอาจารย์อั๋นอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ครับ วันนี้อาจารย์อั๋นอยู่ที่ตลาดบ้านต้องครับพี่น้องครับว่าพามายางเลาะตลาดบ้านต้องกันนะครับ ไปครับไปเบิ่งบรรยากาศตลาดบ้านต้องกันครับ นี่ยังเป็นตะกินนะ นี่ครับ ตลาดบ้านต้องมีฮอดปลาท่องโก ซอสของสดก็มีได้ครับนี่ ของสด เดี๋ยวนะ ย่างไปที่ละฟังนะ ตัวนี้ของหวานครับพี่น้อง นี่มีฮอตลอตเตอรี่ขายพี่น้องเอ้ย ผักครับพี่น้องเอ้ย ตลาดบ้านต้องเขาสะอาดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> เอาเชียร์ขายนะขายนะ มียังขาย
ค่ะปากกายทรงเครื่องค่ะแกงไก่ใส่พริกนั่นจ้าใส่ผักชีค่ะ
โอ้
ของสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ
แมนบ่ครับ
จ้า
ข้าวหมูข้าวเมาเป็นแซ่บนะครับ มาได้ครับนี่ครับหมูสดครับ เมี่ยงบ่ โมแมน อันนี้ขนมไข่เต่าครับนี่ครับ ผักสดครับ ตลาดบ้านต้องนี่มีของให้เลือกหลายอยู่เลยครับพี่น้องเอ้ย เคฟเย็นก็มีขนมปังครับ อยากกินยัง กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe ด้วยครับนี่ครับลูกชิ้นปิ้ง ขายดีบ่แม่ นี่ครับ ผักสดผักหยังก็มีครับ ตลาดบ้านต้องคึกคักครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดถูกใจกด Subscribe กดติดตามนำ <laughs> นี่ครับ นี่เชียร์เลยครับเชียร์เลยขายอะไรมั่ง ขายสลัด ทางนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้นะครับโซนผลไม้ นี่ครับ มาตลาดบ้านต้องบ่แวะร้านนี้บ่ได้เลยครับ ร้านนี้ที่เด็ดครับแม่ค้าหน้าตาสวย ซาสวยโสดลูกแปด
ได้
โตเกียวยังนี่ เจ๊ป้อมขนมโตเกียวโอ้ ไลฟ์สดเด้นี่ไลฟ์สดเด้นี่เอาเร็วเชียร์เชียร์ดิเชียร์ดิ เอาโปรโมทร้านหน่อยโปรโมทร้านหน่อย
โอ้ยมาถึงบ้านต้องอย่าลืมแวะซื้อโตเกียวนะคะ อร่อยค่ะ
เป็นอะไรครับ
ไม่มีโตเกียวกับ มาไม่ถึงบ้านต้องนะคะ
<laughs> ต้องกินโตเกียวได้ถึงมาถึงมันต้อง อันนี้ครับผลไม้ครับ มีหลายอย่างครับ อ๋อ ไปอ้อมฟังฝุ่นก่อนนะครับเราค่อยมาอีกครั้งหนึ่งห้องนี้ก็จะเป็นพวกลูกชิ้นครับตีนไก่ครับ นี่ขายผักครับ ลูกชิ้น ขายดีอยู่บ่ครับผักนี่ บ่ได้ขายดีแต่ขายผักแม่นบ่ <laughs> นี่ครับผักสดๆด้วยครับทางนี้โอ้ปลา สดๆอยู่ทางนี้ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ขายปลา ขายดีอยู่บ่ยายตูน
ขายดีอยู่ได้เถอะ
เอาบ่แม่นขายปลาบ่โอ้ อันนี้ครับมีของให้เลือกหลายๆครับนี่ ปลากับปลาสดๆด้วยครับนี่ผู้บ่าวซื้อหยังน้อนี่
50 บาทจ้ะ
โอ้
ปลาคอโดดหนองค่ะ
พอ
50ค่ะแม่
มึงปลาคอ
ปลาดุกสะ
อ๋อโธ่
ปลาดุกสะนะคะกะละมังด้วยเดียวเนี่ย
โตใหญ่ขนาด โตใหญ่ขนาด นี่ครับ โซนนี้เป็นโซนของสดเลยครับของสดพวกปลาพวกหยังนะครับ มีให้เลือกหลายๆนะครับ ปลากระสดแม่ค้ากระสวยครับ
อะไรค่ะ
นะปลาสดแม่ค้ากระสวยนะครับ
จ้าปลาส้มแม่ค้าสวยด้วยจ้าเด้อ
ขายโตจักบาทครับนะ
อันไหนคะ
อันเฮาๆอยู่นะ
ตัวนี้แถมค่ะตัวนั้นแถมฟรี
<laughs> นี่ครับ นี่ครับ ปลาครับปลาสดๆครับอยู่แถวนี้ คักอยู่เด้อตลาดบ้านต้องพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็จะเป็นพวก ถูกเวอร์ทั้งร้าน20 บาทสบายดีนี่ครับ มีหลายแนวให้เลือก ปลานะครับ นี่ครับ มีปลาให้เลือกโอ้ตัวพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งพี่น้องเอ้ยปลาเข็ง ดุกหน่อย ไปย่างเบิ่งจักรอบหนึ่งก่อน ตลาดบ้านต้องมีทุกอย่างให้เลือกสรร อีกรอบหนึ่งนะครับ มีอย่างบ่ครับ ทางนี้ขาย หยังแน่ครับเนี่ย บักแตงผักสดก็มีครับโอ้มีของให้เลือกหลายปลาครับโอ้โตใหญ่ขนาดพี่น้องเลย อยากได้ปลาสดมาบ้านต้องมีให้เลือกนะครับ ผักสดครับ ปลาหมึกก็มีครับโอ้ ครับ นี่ครับ อยากได้หยังมีหมดครับพวกแกงส้มพริกแกงกะปิกะปะมีหมดครับ ปลาแห้งกล้วยฉาบกบเขียดหนูโอ้กุ้งอาหารทะเลก็มีพี่น้องเอ้ย เฮ้ยตัวนี้แถมฟรีใช่ไหมที่บอกแถมฟรีใช่ไหม
จ้าเอาไปเลย
กัดไหมนี่กัดไหม
ไม่ค่ะ ถ้ามีคนจับคางหน่อยแล้วแน่นเลย
นี่ครับของสดของทะเลก็มีครับ กับข้าวหลายครับนี่ลูกชิ้นโอ้เป็นแซ่บครับลูกชิ้น ไม่เท่าใดครับลูกชิ้นเอ็นนี่
ไม่ละ10จ้า
โอ้เบิ่งก่อนมีเงินในกระเป๋าอยู่บ่
นี่น้ำจิ้ม
โอ้เอานี่มีอยู่40เนี่ยเอา40เนี่ยเอาเงินก่อนนี่ ครบอยู่บ่40เนาะ อันนี้ไอ้ต่อนี่มาเอา ซื้อไปฝากอ้ายเอาไปให้ตานบกินน้ำเด้อ
เอาหมูหรือเนื้อจ้ะอันนี้เป็นเอ็นจ้ะ
เอาเอ็น2ครับหมู2ครับ อันนี้ก็เอ็นบ่ครับ
จ้ะนี่
เอาเนื้อธรรมดาครับ
เนื้อธรรมดา ราดน้ำจิ้มหรือแยก
แยกครับแยกถือเอาเด้อไอ้โตเด้อ ยายยำได้อยู่บ่ จ่ายเงินล่ะไอ้โต ไปโอ้คนหลายครับพี่น้องครับ ตลาดบ้านต้องคนหลาย ซื้อว่าจะซื้อลูกชิ้นไปฝากเมียอยู่ครับ แต่ว่าให้เด็กน้อยกินซะ มีข้าวเปียกครับ จากเมียเพิ่นจะกินหยังดอกเมียแอดก็ได้เลือกกินยากๆของก็ได้ ไปครับ ขายไข่คือกินมันครับเนี่ยนี่นะต้องกินไข่ตัว <laughs> นั่นไงเห็นไหมเขาขายปลาหมึกเขากินปลาหมึก เอาครับนี่มีหลายอย่างครับมีหลายอย่าง ปลา สดแล้วนะครับนี่ปลาสด ตลาดบ้านต้องครับพี่น้องครับ ตลาดบ้านต้อง นี่ครับ มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะครับผักสดปลาผลไม้ กับข้าวถุงมีหมดครบเลย ปลาทงปลาทูผักสลัดผักคะน้าผักขะผม ปลาทูน้อยก็มีเลยครับโอ้มีให้เลือกหลากหลาย แฮมเบอร์กงเบอร์เกอร์มีครบหมดนะครับ
ไอ้ผักไม่เท่าไหร่หรอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชียร์ผักหน่อยครับเอา
ผักมากินนะครับ
ร้านไหนผักสด
ผักสดๆบ้านต้องจ้า
คนที่มาซื้อไก่นะก็บอกขายของอยู่บ้านต้องจักอยู่ไสเลี้ยวหาบ่พออยู่ เนี่ยบักม่วงครับ นี่ครับผักสด เอาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับตลาดบ้านต้องนะครับนี่ครับ บักอื้อบักแตงบักฟักมีหลายหมดครับครบทุกอย่างเลย นะครับ โตเกียวก็มีครับ นะครับ อ่ะ แอดมินก็พามาเบิ่ง ซ้ำนี่ก่อนนะครับเรียกน้ำย่อย เดี๋ยวยังไงก็ลองมาเลาะเบิ่งนะครับตลาดบ้านต้องมีของหลายอย่างให้เลือกได้ครับ หลายแนวหลายอย่างมาลองเลือกซื้อได้นะครับ ยังไงก็ จะได้ยุติการถ่ายทอดสดเพียงส่ำนี้แหละนะครับผลไม้ผักสดหมู แตงจังซี่พวกนี้มีหลายให้เลือกครับนี่ บรรยากาศสะอาดสะอ้านหม่องจอดรถก็มีครับนะครับ อ่ะ จังไดเดี๋ยวก็ ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนำนะครับ อาจารย์อั๋นพาเลาะนะครับ ท่านเดี๋ยวมื้อนี้ก็ ขอยุติการถ่ายทอดสดเพียงส่ำนี้แหละนะครับ อ่ะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย พี่น้องเอ้ยตลาดบ้านต้องเด้อ